ภายในงานพระมหาเสกสรร จิรภาโสท่านประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม โดยภาคเช้าสาธุชนทุกท่านพร้อมใจกันตักบาตรครับ แล้วก็ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีเยาวชนคนเก่งและดีนะครับ คือเด็กหญิงปุญญิสา ฮะชิสุเมะนะครับ แล้วก็กัลยาณมิตรโซอิชิโร่ ฮาชิสุเมะ พร้อมทั้งกัลยาณมิตรเกษรโพธิบายครับ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตรจินตนาทาคาชินะนะครับ รวมไปถึงคณะท่านเจ้าภาพทั้งหลายได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นก็เป็นการถวายภัตตาหารบูชาข้าวพระ ถวายทิพยบุปผามาลา และทิพยพลาผล ในภาพก็เป็นบรรยากาศของการตักบาตรนะครับ สืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ จากนั้นนะครับทุกท่านก็รวมใจในการประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดของสถานี จี บี เอ็น ภาคบ่ายครับยังคงติดตามรับชมกิจกรรมงานบุญ ผ่านทางสถานี จี บี เอ็น ในการประกอบพิธีทอดผ้าป่าเผยแผ่วิชาธรรมกาย โดยมีกัลยาณมิตรไข่คำนะครับ ราชวงศ์ กัลยาณมิตรลำแก้วนิชิดะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายครับ ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายต้นสมบัติจักรพรรดิ โดยมีกัลยาณมิตรกันทิมา ชิมะมุระครับ แล้วก็กัลยาณมิตรลำแก้วนิชิดะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายครับ ทางด้านกัลยาณมิตรปภาวดีฟูรุโซะครับ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิตต้นสมบัติจักรพรรดิ จากนั้นยังคงสั่งสมบุญกันต่อเนื่องนะครับ ที่พิธีกล่าวคำถวายกองบุญอุปกรณ์ทำความสะอาด โดยมีกัลยาณมิตรจิราพรคุเรหะ และกัลยาณมิตรงามตาคอนโด เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายครับ จากนั้นทุกท่านก็ร่วมกันถวายปัจจัยบริวารพระป่านะครับ น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมด้วยความปลื้มปีติใจ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ ซึ่งประเทศญี่ปุ่นในช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สบายๆ เหมาะสมต่อการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับ